มันมีคำพูดตอนนั้นเลยว่าดีเจไม่สำคัญแล้วกูเป็นดีเจมาตลอดชีวิตไงกูรับไม่ได้ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่จริงกูจะทำรายการให้ดูแบบไม่เปิดเพลงเลย
ผมแค่อยากเป็นคนออกกำลังกายอ่ะชีวิตเนี้ยผมอยากตายโดยมีแท็กติดว่าเฮ้ยปีโรจน์แล้วแม่งออกกำลังกาย
มีคอมเมนต์หนึ่งไอคนเนี้ยไม่ต้องไปให้ค่ามันมากหรอกเพราะแม่งในชีวิตมันไม่สำเร็จที่อะไรไม่มีอะไรดีอ่ะ
เราพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันวันนี้พอใจมากเลย happy มากที่ว่านแวะมา
ครับ
แล้วก็มาคุยกันแบบนี้แล้วเดี๋ยว ว่านกลับไปกูก็ลืม
อ้าว
พูดเล่นพูดเล่น
เดี๋ยวโทรมาเตือนคุณครูครับเราเพิ่งเจอกันเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวเข้าใจเสียงไง เงี้ยกูนึกออกเฮ้ยรายการตลกป่ะเนี่ยรายการเครียดเหรอ
ไม่เครียดไม่เครียดอย่างประชาชื่นอันเนี้ยซีซั่นสองอ่ะเราไปเจอคนที่แบบเรารู้สึกรู้สึกดีที่มีเขาในชีวิตอ่ะทุกครั้งที่ถ่ายเสร็จจะบอกว่าเฮียดีใจที่เจอพวกมึงตอนโตแล้วว่ะ
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
ครับเข้าแน่นอนครับเพราะว่าข้างนอกหมู่บ้านร้าง
<laughs>
แต่ว่าจริงๆพี่ว่ามีส่วนไหนที่แบบตึงเป็นพิเศษไหมคะ
น่าจะมีเรื่องรายจ่ายครับตึงตึงพอสมควรเลยฮะ
พี่ว่าความสุขของการทำงานก็คือทำงานของสำเร็จแต่ความสุขในมิตรภาพเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้และพี่ต้องการจุดนั้นพี่ต้องการพี่ต้องการน้ำหล่อเลี้ยงตรงนั้นมาเติมพี่ตลอด
ถามว่าความสุขคืออะไรคือแบบนี้ค่ะคือการใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีความสุขตรงไหนไม่ได้รู้สึกว่าทนทุกข์ทรมานตรงไหนก็เลยทำให้มันอยู่แบบนี้ได้
ผมชอบดูพวกคุณคุยกันนะเขาคือเขาชอบหันมายิ้มหวานให้คุณนะ มันก็เหมือนมันจะง่ายแต่จริงๆแล้วในคู่กันมันคงมีอะไรยากเกิดขึ้นบ้างแหละระหว่างวันนะนะอันนี้ผมคือมันดีแหละมันดีแล้ว